มุขาตัวสมุขานี่ เป็นนิบาต ตัวสัตถุเป็นตัวฉัตถีวิภัต ฉัตถีวิภัตก็ยังนิยมเรียงไว้ นิยมเรียงไว้หน้านิบาตอยู่ดี นิยมเรียงไว้หน้านิบาตอยู่ดีแล้วก็ต่อมาก็คือโวโนเนสัง นะโวโนเนสังสัมพันธ์ที่เป็นนิสรณะนะ ถ้ามีบทอื่นนำหน้าอยู่แล้วก็เรียงตามหลักธรรมดา หลักธรรมดาก็คือบอกว่า แต่อุทาหรณ์นะตัวอย่างก็คือไสเจปนะโวเอโกปิอปมัตโตอภวิสะ ก็แปลว่าก็ถ้าว่า แห่งท่านทั้งหลายแม้บุคคลหนึ่งเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจัก ได้เป็นแล้วไซนะ ก็ถ้าว่าแห่งท่านทั้งหลายแม้บุคคลหนึ่งเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจักได้เป็นแล้วไซ ตัวนี้ก็คือตัวโวนะ ตัวโวที่เป็นนิสรณะ ก็ นิยมเรียงไว้ ข้างหน้านะเรียงไว้ข้างหน้า ข้างหน้าทีนี้ก็คือข้างหน้าเอโกปิอะนะเอโกปิ ถ้าไม่มีบทอื่นนำหน้าก็ต้องเรียงไว้หลังถ้าไม่มีบทอื่นนำหน้า
นำหน้านี่นำหน้า
นำหน้าในที่นี้ ตัวแรกก็คือมีบทอื่นนำหน้าก็คือมีสเจมีปณะนำหน้านะ อันนั้น ก็นิยมเรียงไว้ ข้างหน้าบทที่เป็นต้น ที่เรียกว่าข้างหน้าบทที่เป็น นิสรณียะ นะเขาเรียกว่าบทนิสรณะนะคือโวเอโกปิ โวเอโกปิ
โบน
โวเอโกปิคือแห่งท่านทั้งหลาย บุคคล แม้ผู้หนึ่ง นะแห่งท่านทั้งหลายบุคคลแม้ผู้หนึ่ง
เสือกถอน
คล้ายๆเป็นประโยคถอนนั่นแหละ แล้วก็โกนิทะกันทตังภาลยัตโร ตอนนี้การบทนิทะก็เป็นโนอิทะนะ ก็คือว่าในที่นี้ แห่งเราทั้งหลาย ในที่นี้ แห่งเราทั้งหลายหนา ใครเป็นคนพาลกว่า ในที่นี้ แห่งเราทั้งหลายผู้ข้ามควรอยู่ ใครเป็นคนเลวกว่า ใครเป็นคนโง่กว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในมัทธกุณตลีถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ ก็คือบอกว่าโกนิทะกันทตังภารยัตโร ตัวนี้ก็คือบอกว่า ตัวโนตัวนี้นะ เรียงไว้ หลังบทที่เป็น นิสรณียะก็คือโค โคโนโคนีทะ ต่อมาก็มาถึงอนาทร อนาทรนี่แปลเป็นไทยว่าไง อนาทร นะ เมื่อ
ไม่เลือก
แห่ง เมื่อนะแห่งของเมื่อ หรือว่าแปลเป็นไทยก็ไม่เอื้อเฟื้อ อนาทรก็คือว่า ประโยคอนาทรก็คือมันไม่เอื้อเฟื้อกับประโยคใหญ่ ยังพูดบอกว่า สามเณรนคร กำลังเดินไป บิณฑบาต มีหมามาตัดหน้า ตัวมีหมามาตัดหน้าตัวนี้ก็คือเป็นอนาทร เข้าใจไหม คือมันไม่ไปทางเดียวกันกับนครน่ะ มันมาตัดเขาเรียกมันไม่เอื้อเฟื้อกับ การดำเนินไปของนครเขาเรียกว่าเป็นอนาทรไม่เอื้อเฟื้อ เข้าใจไหม อนาทรมีหลายอย่างเมื่อกี้อนาทรบางอย่างก็คอยตามอนาทรบางอย่างก็ไม่เอื้อเฟื้อ นะแต่ในที่นี้ มุ่งหมายที่อนาทรที่มันไม่เอื้อเฟื้อนะ ทีนี้ การเรียงบทที่เป็นอนาทรเนี่ย พระอาจารย์ก็บอกไว้ว่ามันมี การเรียงไว้สามอย่าง ก็คือประการแรกก็คือเรียงไว้ต้นประโยคเลย อุทาหรณ์ว่า ตัสสะวิรวันตัสสะ สัตถุสันติกังคันตวาปปชังยาจิตตวา ก็คือว่า เมื่อ เนนครนั้นร้องไห้อยู่ นะ เมื่อเนนครนั้นร้องไห้อยู่ หลวงพี่ก็ไปสู่สำนักของพระศาสดา ขอแล้วซึ่งการบรรพชาวันทิตวาปุจิไหว้แล้วถามแล้ว นะ ตัวตัสสะวิรวันตัสสะตัวนี้ เมื่อเนนครนั้นกำลังร้องไห้อยู่ แล้วเป็นอนาทรเรียงไว้ข้างหน้าเลยก็ได้นะ เรียงไว้ข้างหน้าเลยก็ได้ ตัสสะวิรวันตัสสะ ถ้าเป็นข้อความที่กล่าวแทรกขึ้นมาใหม่ลอยๆนะ ตัวนี้ก็ เรียงมันแทรกมาตอนไหนอ่ะเรียงมาตอนไหนก็วางไว้ ตอนนั้นเลยก็เรียงไว้ตอนนั้น ในระหว่างประโยคใหญ่ ตัวอย่างก็เช่นบอกว่า สาวัตถีกิเลโกกุตุมพิโกภริยายะกาลกตายะปปชิ ได้ยินว่า กุดุมพีคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ภริยายะกาลกตายะเมื่อภรรยาตายแล้ว ภริยายะกาลกตายะตัวนี้ก็คือเป็นอนาภรณ์มันแทรกมาตรงนี้ก็วางไว้ตรงนี้นะ แทรกมาตรงไหนก็วางไว้ตรงนั้น ปัปปชีก็บวชแล้วเมื่อภรรยาตายแล้วก็บวชแล้ว นะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์โดยย่อของการเรียง ฉัฏฐีวิภัตติ ฉัฏฐีวิภัตตินี้ก็ ใช้เยอะใช้บ่อยก็ขอให้เรากำหนดไว้ดีๆ ถ้าว่ากำหนดไม่ดีแล้ว พอไปเจอเราก็จะวางไว้ไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง กลับหน้ากลับหลัง ก็พยายามยึดกฎเกณฑ์ทั้ง5ข้อ ที่พระอาจารย์ได้ย่อๆไว้ก็คือหนึ่ง เรียงหน้าบทนามที่ตนขยาย สองเรียงหน้าบทคุณนามที่ตนขยาย สาม มาร่วมกับนิบาต ก็ลงในอัตสามีสัมพันธ์ โมโนเนสังก็เรียงไว้หลังบท นิชารณียะ ถ้าเป็นอนาภรณ์ มีการเรียงสามอย่างหนึ่งเรียงต้น สองเรียงหน้าบทประธาน สาม เรียงในระหว่างตอนที่ตนแทรกเข้ามานะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์โดยย่อของการเรียง ฉัฏฐี วิภัตติ จำได้ไหม เดี๋ยวพระอาจารย์ทวนให้นะ ทวนต่อไปก็เป็นการทวน ธรรมบทเริ่มตั้งแต่หน้า11ไปถึงหน้า16
อ๋อ
ไปถึงหน้า10 11 12 13 14 14นะ14ก็